แต่ทีนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะ นะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือการเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับคือผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะครับว่าสี่สื่อสี่รายการเนี่ยมีรายการประเภทไหนบ้างนะครับเจ้าตัวก็คือทั้งแอดมินก็เอิกเอิกอักอักใส่แว่นตา ใส่แว่นตาสีดำนะเอ่อใส่แว่นตาสีดำ นักข่าวก็เลยพยายามสอบถามนะว่าเอ๊ะใส่แว่นตาทำไมสังคมก็สงสัยนะแต่อีกด้านนึงมันก็เรื่องของเขานะมันอาจจะเป็นสไตล์ก็ได้อาจจะเป็นคนแพ้แสงนะแดดมันส่องตาแดดมันจ้าเข้าตานะครับแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ยอมบอกนะ ว่าสื่อที่ตัวเองฟ้องเนี่ย หมายถึงใครนะแต่ให้ไกด์แบบนี้ จะเป็นลักษณะของรายการเนี่ยนะรายการที่จะต้องมีพิธีกร เพราะเป็นการพูดถึงการเชิญแขกซ้ำๆมาพูดในประเด็นซ้ำๆเกี่ยวกับขบวนการเชื่อมจิตก็คือเอาแขกเนี่ยตัวละครที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดัง นะนักกฎหมาย เอามาพูดในรายการแล้วเขารู้สึกว่ามาพูดซ้ำๆจนทำให้เขาเนี่ยได้รับความเสียหายแต่ก็ไม่กล้าบอกออกมานะครับว่าคนที่ฟ้องเนี่ยหมายถึงใครอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งก่อนแต่ที่ผมเอามานำเสนอวันนี้ เพราะโดนปฏิกิริยาโต้กลับแล้วนะ จากทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายอนันต์ชัยเดชบอกไงรู้ไหมคุณผู้ชม บอกว่าโอ้โหผมใช้คำนี้เลยนะแกไปให้สัมภาษณ์กับทางช่องสามนะผมติดตามข่าวอยู่แกบอกว่าแกโคตรดีใจเลยนะ โคตรดีใจเลย เออแต่ทำไมแกดีใจที่แอดมินกระบวนการเชื่อมจิตเนี่ยไปร้องปอททั้งสื่อแล้วก็แขกร่วมรายการนะครับ แกโคตรดีใจเลยเพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่ปอทไง ที่ปอทถึงกว่าหกสิบคนนะครับ ฝั่งนั้นร้องแอดมินร้อง ร้องสี่สื่อกับผู้ร่วมดำเนินรายการแต่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยแจ้งความแอดมินกระบวนการเชื่อมจิตหกสิบคน แล้วทำไมต้องดีใจทนายบอกว่าคือที่ผ่านมาทนายก็มีความกังวลว่าตำรวจเนี่ยนะครับจะสามารถตามตัวแอดมินขบวนการเชื่อมจิตเนี่ย มาครบหรือเปล่า มารับทราบข้อกล่าวหาหรือว่าสอบปากคำก่อนเนี่ยครบหรือเปล่าแต่ล่าสุดแกบอกว่าโคตรดีใจเลย พอแอดมินโผล่ออกมาแบบนี้ตำรวจก็รู้ละ ว่าแอดมินเนี่ยเป็นใครบ้างจะได้ตามถูกเพราะคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะว่า แอดมินเพจนิรมิตเทวาจุติของกระบวนการเชื่อมจิตเนี่ย เขามีคนดูแลเยอะมาก แล้วคนดูแลที่ว่านั้นก็จะต้องอยู่เบื้องหลังใช่ไหมบางคนก็ไม่เปิดเผยตัวตนออกมา พอมันมีคดีก็ไม่รู้จะตามตัวจากใครแต่เป็นแบบนี้ ทนายก็บอกโอ้โหเข้าทางเลยแกดีใจมากเมื่อเดินทางมาแจ้งความสื่อแสดงว่าก็เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับพนักงานสอบสวนแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คดีที่ตนเองเนี่ย โดนแจ้งความเหมือนกันตำรวจปอทก็จะตามตัวได้ง่ายซะงั้นเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ กลับกลายเป็นว่าเอ้ามันก็คดีพลิกเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมา คดีพลิกเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งทีนี้พอเรื่องของเอ่อเอ่อทนายอนันต์ชัยพูดแบบนี้ปุ๊บ มันก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ปอทจะดำเนินคดีกับฝ่ายไหนอย่างไร ทีนี้มาดูประเด็นที่ระวังจะเจอทนายตอกกลับเนี่ยนะฮะอันนี้หนักกว่าคือหลังจากนี้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าก็จะไปดูคำร้อง ของขบวนการเชื่อมจิตกลุ่มนี้แหละ ไปดูคำร้องนะของขบวนการเชื่อมจิตดูดูดูทั้งหมด แล้วถ้าดูพบว่าส่วนไหนเนี่ยเป็นการร้องข้อมูลอันเป็นเท็จนะ ก็จะเจอฟ้องเท็จอีกข้อกล่าวหาหนึ่ง ซึ่งการฟ้องข้อกล่าวหาฟ้องเท็จเนี่ยนะครับเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะครับ เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยโดนสองดอก วันที่ขบวนการเชื่อมจิตอ่ะคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะฮะทนายชัยสวนโดนสองดอกดอกแรกก็คือดีเลยพวกคุณก็โดนแจ้งความเหมือนกัน ตำรวจจะได้ตามตัวได้ง่ายเพราะมาหาตำรวจด้วยตนเองแม้จะมาในฐานะคนแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็สอง แล้วก็สอง เดี๋ยวจะเอาคำร้องมาดูทั้งหมด คือคำร้องที่ไปแจ้งความกับตำรวจปอทเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสื่อนะฮะ รายละเอียดไม่เปิดเผยแล้วก็ไม่ได้บอกซะด้วยซ้ำไปนะครับว่าใน ในรายชื่อของสื่อแล้วก็ผู้ร่วมรายการเนี่ยมีใครบ้าง แต่เข้าใจว่า อาจจะมีทนายอนันต์ชัยด้วยหรือเปล่า เพราะทนายอนันต์ชัยแกพูดขึ้นมาว่า อย่างนี้ไงไกลๆแบบนี้คืออันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะจะมีทนายอนันต์ชัยด้วยหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้แม่ของเด็กเชื่อมจิตก็เคยแจ้งความทนายอนันต์ชัยมาแล้ว แล้วทนายอนันต์ชัยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเดินสายออกหลายรายการเหมือนกัน นะซึ่งก็อยู่ใน ในข้อสมมุติฐาน ที่ขบวนการเชื่อมจิตว่าเอาไว้ ทนายอนันต์ชัยสมมุติว่ามีทนายอนันต์ชัย เราก็ไปดูได้ว่ารายการไหนจะโดนก็คืออาจจะมีรายการที่ทนายไปออกแต่ทนายเขาไม่สะทกสะท้านนะครับ อันนี้ผมย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะแกพูดออกมาชัดเจนแล้วแกไม่สะทกสะท้านแกโคตรดีใจเลย แกก็จะมีโอกาสอ่ะเมื่อตำรวจปอทเรียกแก แกก็จะต้องถามตำรวจปอทอยู่แล้ว ว่าตำรวจปอทเรียกแอดมินของกระบวนการเชื่อมจิตหกสิบคนออกมาแล้วหรือยัง แล้วก็แกเตือนเลยนะว่าอาเวจีนรกเนี่ยเปิดรออยู่ระวังตัวเอาไว้ด้วย ทีนี้ถ้าแกไปดูเนื้อหาในคำร้องแล้วเนี่ยพบว่าส่วนไหนเป็นเท็จ ทนายโอ้โหระดับเกรดระดับทนายอนันต์ชัยเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาหรอกครับ แกมีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์นะมีความเชี่ยวชาญเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เตือนไปยังบรรดาแอดมินทั้งหลาย แอดมินทั้งหลายนะครับระวังจะถูก แจ้งความดำเนินคดีสวนกลับในข้อหาฟ้องเท็จ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดและคุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าวันนี้วันที่อะไรเนี่ย วันนี้สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวันนี้สิบห้าใช่ไหมฮะ วันที่สิบห้าเนี่ยกระบวนการเชื่อมจิตเขาจัดงานใหญ่นะฮะเขาท้าเลยเขาท้าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยไปร่วมพิสูจน์เลยนะไปร่วมทำพิธีเชื่อมจิตกับเขาผ่านออนไลน์ก็ได้ เชื่อมจิตผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะเชื่อว่าในเพจนิรมิตเทวจุติก็คงมี มีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเชื่อมวันนี้ คุณผู้ชมอยากทดสอบไหมอยาก test ระบบไหมครับ ถ้า test ระบบก็เข้าไปดูที่เพจนิรมิตเทวจุติคือก็เหมือนกับที่ทนายและก็แม่เขาว่านะครับทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งวิเคราะห์ทิพย์เขาใช้คำนี้นะอย่าเพิ่งวิเคราะห์ทิพย์ ไปฟังเด็กเชื่อมจิตเนี่ยเขาทำดูก่อนไปลองทำพิธีเชื่อมจิตกับเขาดูก่อนสิ่งที่ทุกคนคิดเนี่ยนะอาจจะไม่เป็นไปเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคือเขาบอกว่าอย่าอคติ วันนี้ลองเทสเลยลองดีไหมคุณผู้ชม นะ เผื่อลองแล้วมันอาจจะ หูตาใสสว่างขึ้นมาเหมือนกับบรรดาแอดมินนิรมิตเทวจุติหรือเปล่านะครับมันก็ต้องฟังความทั้งสองด้านเขาทำพิธีแต่ไม่แน่ใจนะ วันนี้จัดกี่โมงนะครับคุณผู้ชมก็ไปดูในเพจนิรมิตเทวจุติได้เลยนะฮะนะก็คงก็คงวันนี้แหละไม่ใช่ก็คงอ่ะวันนี้แหละนะแต่ผมไม่ไม่ชัวร์เวลาเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้สนใจที่อยากจะลดทดลองอยู่แล้วหรือจะทดลองดี นะคือเอาว่าโดยส่วนตัวก็ก็ไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วนะแต่ว่า ของนี้มันต้องลองไหมมันก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยนะเผื่อมันจะเกิด ปาฏิหงปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้นะไม่งั้นไม่งั้นคนเป็นแอดมินคนไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันคนที่ชื่นชอบเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับเขาจะไปเชื่อ อย่างนั้นได้อย่างไรเนี่ยคุณ ดี บี เอ็ม พี บอกว่าลองดูกับเขาสักหน่อยแต่ทีนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะ นะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือการเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เพราะวันจันทร์ที่จะถึงนี้ สิบเจ็ด มิถุนายนศาลนัดไต่สวนแล้วนะครับคำร้องของพม คำร้องของพมก็คืออยากให้หยุดพฤติกรรมบางอย่างเอาไว้ง่ายนะอยากให้หยุด อยากให้หยุดพฤติกรรมบางอย่างมันก็ต้องดูสองด้านนะครับ คือถ้าศาลสั่งหยุดมันก็คืองานเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายละ ศาลบอกว่าเฮ้ยไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มีรสนิยมเดียวกันนะ ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้แต่ห้าม ห้าม อ้างถึงพระพุทธศาสนาอ้างถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆห้ามเอาคำว่าเชื่อมจิตเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เป็นไปได้นะครับ หรือศาลอาจจะหรือศาลอาจจะไม่ไม่ได้ห้ามอะไรเลย ถ้าศาลไม่ได้ห้ามอะไรเลยเนี่ยนะฮะอันนี้ตีปีกเลยนะ อันนี้ตีปีกเลย อันนี้โอ้โห ฮึกเหิมขึ้นอะนะเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูคือก็ไม่แน่ใจนะครับว่าศาลนัดไต่สวนปุ๊บ ศาลจะมีคำสั่งออกมาเลยหรือเปล่าอ่าหรือจะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาหรือเปล่าคือเป็นไปได้หมดนะ ศาลอาจจะนัดไต่สวนก่อน นะ แล้วก็นัดฟังคำสั่งอีกครั้งอ่านัดฟังคำสั่งอีกครั้ง หรือศาลอาจจะไต่สวน แล้วพมอาจจะขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว เพื่อรอฟังคำพิพากษา คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็อาจเป็นไปได้เช่นว่าเฮ้ยระหว่างนี้ให้หยุดจัดกิจกรรมก่อน ระหว่างที่ศาลกำลังไต่สวนยังไม่เสร็จเนี่ย ให้หยุดก่อนเลยหยุดชั่วคราวก่อนนะหยุดหยุดชั่วคราว ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะไม่สั่งหยุดก็ได้ นะเพราะนั้นเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวสารยุคนเนี่ยนะครับลุ้นเลยครับวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะเป็นไฮไลท์สำคัญของ คดีเกี่ยวข้องกับขบวนการเชื่อมจิตซึ่งมันคาราคาซังเนี่ยนะครับมาหลายเดือนแล้วมันได้ไปเกี่ยวข้องกับเด็กอายุแปดขวบไงมันก็อีหลักอีเหลือนะมันจะพูดเยอะก็ไม่ได้มันจะนำเสนอยังไงเดี๋ยวจะไปผิด กฎหมายเยาวชนกฎหมายเด็กอะไรอีกซึ่งเป็นกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อนนะต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะครับ